Ja, die Azaleen da. Hier gibt es auch Gemüse.
คุณเคยรู้สึกไหมว่าความสุขของเราบางทีมันอาจจะแลกมาด้วยความทุกข์ของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือแย่ไปกว่านั้น เรารู้ตัวแต่เลือกที่จะไม่สนใจ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพชีวิตดีๆ เราเห็นคนโพสต์รูปดินเนอร์สุดหรู ช้อปปิ้งบำบัด กลับบ้านมาเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข โดยที่ข้างหลังฉากเหล่านั้นคืออะไรบางอย่างที่เราไม่อยากพูดถึง เช่น คนงานที่ถูกเอาเปรียบ แรงงานราคาถูก หรือแม้แต่ระบบที่กดขี่ใครบางคนอยู่อย่างเงียบๆ The Zone of Interest คือหนังที่ตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้ แต่เปลี่ยนฉากหลังให้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์โหดร้ายที่สุดของมนุษยชาติ ค่ายกักกันเอาชวิทซ์ แต่มันไม่ได้เล่าถึงสิ่งที่คุณคิด ไม่มีเลือด ไม่มีซากศพ ไม่มีทหารนาซีตะโกนใส่ชาวยิว แต่บ้านหลังสวย สวนดอกไม้ และเด็กที่หัวเราะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นติดกับค่ายนรก โดยที่ไม่มีใครในบ้านรู้สึกผิด และนั่นคือสิ่งที่หลอนที่สุด
Kohlrabi, die Kinder essen wahnsinnig viel Kohlrabi.
Die herrliche Zeit.
Part 1เรื่องราวที่ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนได้ยิน เราติดตามครอบครัวของรูดอล์ฟ เฮิร์ส ชายผู้เป็นผู้บัญชาการของค่ายเอาชวิทซ์บ้านของเขาอยู่ติดกับค่าย มากเสียจนถ้ามองออกจากสวนหลังบ้านก็จะเห็นกำแพงค่าย ถ้าเงียบพอ คุณจะได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงปืน เสียงเครื่องยนต์ที่ไม่มีวันหยุด แต่ในบ้านหลังนั้นทุกอย่างกลับปกติ ภรรยาของเขา ฮีดวิก ดูเหมือนจะหลงใหลในบ้านหลังนี้แบบสุดขีด เธอปลูกดอกไม้ จัดสวน อาบแดด ดูแลลูกๆเหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ เด็กๆเล่นน้ำ กินขนม วิ่งเล่นในสวน โดยมีนรกอยู่แค่หลังรั้ว หนังใช้วิธีการเล่าแบบที่เรามักไม่ค่อยได้เห็นในหนังนาซีทั่วไป มันไม่ดึงเราไปดูความโหดโดยตรง แต่กลับพาเราไปอยู่กับคนที่อยู่ใกล้ความโหดร้ายที่สุด แต่เฉยชาได้มากที่สุด นั่นคือหัวใจของหนังเรื่องนี้ ความรู้สึกตอนดูมันเลยไม่ใช่กลัวแบบหนังผี มันไม่ใช่เศร้าแบบหนังดราม่า แต่มันคือความอึดอัดแบบเงียบๆ เหมือนกำลังดูคนกินเค้กอยู่หน้าซากศพ และเขายังพูดว่า อืม เค้กอร่อยดีนะ
Für eure nationalsozialistische Gastfreundschaft.
Part 2เมื่อความเฉยชาคือความโหดร้ายที่สุด สิ่งที่ทำให้ Zone of Interest ต่างจากหนังนาซีเรื่องอื่นคือ หนังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้คนพวกนี้มันเลว แต่มันค่อยๆทำให้เรารู้ว่ามันธรรมดาแค่ไหนที่จะกลายเป็นแบบนั้น รูดอล์ฟไม่ใช่คนที่ตะโกนสั่งยิงใครในเรื่องนี้ เขาแทบไม่พูดถึงงานของเขาเลย หนังไม่ได้ให้เราเห็นภาพเขาฆ่าคน หรือเผาศพด้วยตัวเอง แต่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้น เพราะเสียงมันดังตลอดเวลา และทุกคนในบ้านก็ได้ยินเหมือนกัน แต่ไม่มีใครพูดถึงมัน การที่ไม่มีใครพูดถึงนั่นแหละที่ทำให้เรื่องมันน่ากลัว เพราะมันคือภาพของสังคมที่สร้างเกราะป้องกันให้คนทำงานผิดศีลธรรม โดยแค่ทำให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางทีเราก็แค่ทำแบบนี้เหมือนกัน เวลาที่เราเห็นอะไรผิด เราเลือกที่จะเงียบ หรือเวลาที่เราได้รับประโยชน์จากระบบที่ไม่เป็นธรรม เราบอกกับตัวเองว่าก็ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน Zone of Interest จึงไม่ได้แค่เล่าเรื่องของนาซี แต่มันเล่าเรื่องของมนุษย์
Wird immer mit zu unseren schönsten Urlaubserinnerungen gehören.
Part 3กล้องเงียบ เสียงดัง และความจริงที่ไม่ต้องพูด จุดที่ต้องพูดถึงอย่างมากคือวิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับโจนาธาน เกรเซอร์ เขาเลือกที่จะไม่เล่าแบบหนังทั่วไป ไม่มีการซูมหน้าเวลาตกใจของตัวละคร ไม่มีดนตรีประกอบสื่ออารมณ์ ไม่มีแม้แต่ฉากที่ใครร้องไห้ แต่สิ่งหนึ่งที่หนังทำคือใช้เสียงอย่างหนัก เสียงรถไฟที่แล่นเข้ามาทุกวัน เสียงหวีดร้องที่อยู่ไกลๆ เสียงปืนที่ดังเบาๆ เสียงหมาเห่ากลางดึก ทั้งหมดนี้ไม่เคยชัด ไม่เคยใกล้ แต่มันก็ไม่เคยหายไป มันเป็นเหมือนเสียงในหัวของเราตอนที่รู้สึกผิดลึกๆ แต่ก็ไม่อยากยอมรับมัน ผู้กำกับยังใช้กล้องที่ตั้งอยู่กับที่เป็นหลัก ถ่ายเป็นเหมือนกล้องวงจรปิด ไม่มีการเคลื่อนกล้องเพื่อดราม่า ทุกอย่างเหมือนเราแอบดูบ้านจากมุมเงียบๆ และการที่กล้องไม่ขยับเลย ทำให้เรารู้สึกติดอยู่กับฉากนั้น เหมือนกับที่คนในบ้านก็ติดอยู่กับความเพิกเฉยของตัวเอง
Fenchel,
Die Sonnenblumen.
Rüben, ja.
Part 4 เฮดวิก หญิงสาวที่รักบ้านมากกว่าความจริง ตัวละครที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่รูดอล์ฟ แต่คือภรรยา เฮดวิก เธอคือภาพแทนของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมของสามี แต่ลึกๆ แล้วเธอคือผู้ที่ร่วมกระทำโดยไม่ลงมือ ในหนังจะเห็นว่าเธอภูมิใจกับบ้านหลังนี้มาก ถึงขั้นบอกกับสามีว่าไม่อยากย้ายไปไหน เพราะบ้านนี้ดีที่สุดสำหรับครอบครัว แต่นั่นคือการเลือกที่จะตาบอดกับความจริง เธอไม่อยากรู้ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากรู้สึก เพราะถ้ายอมรับว่าอีกฝั่งคือรั้วของขุมนรก บ้านของเธอจะกลายเป็นบ้านผีสิงทันที ฮิดวิกจึงเลือกที่จะหลอกตัวเอง แล้วพาลูกๆหัวเราะในสวน ในขณะที่ควันจากเตาเผาศพยังลอยมาเบาๆ
Bisschen Kräuter, auch Rosmarin. Hier ist rote Beete. Das ist
Part 5 สัญลักษณ์ ความหมาย และคำถามที่หนังทิ้งไว้ บ้านในหนังคือ comfort zone ที่งดงามมาก มันคือทุกอย่างที่มนุษย์ทั่วไปอยากมี บ้านใหญ่ สนามหญ้า ลูกๆน่ารัก สามีงานดี แต่มันตั้งอยู่บนอาชญากรรม สวนในบ้านที่เธอรักคือสัญลักษณ์ของโลกที่เธอปลูกขึ้นมาเพื่อปฏิเสธความจริง รั้วที่กั้นค่ายในบ้านเป็นเพียงแผ่นเหล็กบางๆ แต่ในใจของคนในบ้าน มันคือกำแพงยักษ์ที่สูงจนมองไม่เห็นอะไรอีกฝั่ง และหนังไม่ได้สอนอะไรเราตรงๆ แต่ถามเราว่า แล้วเราล่ะ ทุกวันนี้เรากำลังมีชีวิตอยู่บนอะไร มีใครต้องเจ็บปวดเพื่อให้เรามีชีวิตดีๆไหม
Und hier ist der
Outro ความสุขของเราคือความทุกข์ของใคร The Zone of Interest ไม่ใช่หนังที่ร้องไห้ได้ง่ายๆ แต่มันคือหนังที่ทำให้คุณเงียบไปหลังดูจบ มันไม่เอะอะ ไม่บีบน้ำตา และมันฝังคำถามไว้ในใจ ถ้าเรารู้ว่าโลกนี้มีคนทุกข์อยู่ข้างๆ และเรายังหัวเราะอยู่ในสวน เรายังจะเป็นมนุษย์อยู่ไหม
Ihrem gemütlichen, gastlichen Hause verlebten.
ขอบคุณที่รับฟัง Movie with Chris นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้เราวิเคราะห์แล้วก็สรุปกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Im Osten steht unser Morgen. Herzlichen Dank.
Heil Hitler.